ยังคงร้อนระอุค่ะกับเรื่องราวความรักของโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ห่างแฟนสาวณิชาณัฏฐณิชา ดังวัฒนาวณิชตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้และซุ่มคบกับผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวของตนเองแต่สุดท้ายค่ะถูกหนุ่มคนหนึ่งออกมาแฉว่าเป็นชู้กับแฟนของตนซึ่งเมย์ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่บอกว่าพระเอกดังจะไม่ออกมาพูดเรื่องนี้หรือตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างแน่นอนค่ะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมแฟนหนุ่มของฝ่ายหญิงได้ออกมาแชร์ไทม์ไลน์แบบละเอียดยิบไปว่าแฟนสาวรู้จักพระเอกจากงานอีเวนต์ช่วงต้นปี 67 ซึ่งแฟนสาวหมอม้าไปรับงาน MC ส่วนพระเอกเป็นแขกรับเชิญหลังจบงานพระเอกทัก IG ส่วนตัวมาถามแฟนหมอม้าว่ามีความรู้เรื่องการต่อบทไหมเพราะเขากำลังจะหาคนช่วยตอนแรกแฟนสาวหมอม้าไม่ว่างเพราะติดงานอื่นแต่ยังมีการทักทายและแซวกันมาเรื่อยๆซึ่งอดีตแฟนไม่ระแวงเพราะเข้าใจว่าเป็นเรื่องงานปลายปี 67 แฟนสาวลังเลว่าจะรับงานมอเตอร์โชว์หรือไปทำงานกับพระเอกดีอดีตแฟนจึงแนะนำให้เลือกงานพระเอกเพราะดูมั่นคงและมีรายได้มากกว่าแฟนสาวบอมาเริ่มทำงานกับฝั่งของพระเอกช่วงต้นเดือนมกราคม 68 โดยเป็นงานเกี่ยวกับกองละครและเริ่มมีพฤติกรรมแปลกไปกลางมีนาคม 68 แฟนสาวหมอมาเริ่มทำตัวห่างเหินไม่ค่อยกลับบ้านอ้างต้องค้างที่คอนโดเพื่อนที่อยู่ใกล้กับบ้านของผู้จัดการของพระเอกค่ะ อดีตแฟนเริ่มระแวงสังเกตว่าแฟนไม่เหมือนเดิมเขาเคยถามตรงๆว่ามีคนใหม่หรือเปล่าแต่แฟนหมอม้ายืนกรานว่าไม่มีวันที่ 6 เมษายน 68 แฟนสาวหมอม้าบอกว่าจะมาหาอดีตแฟนตอนตี 3แต่พบความผิดปกติจากFindMyPhone เพราะตำแหน่งหยุดอยู่ที่คอนโดเพื่อนนานกว่าปกติอดีตแฟนเลยนั่งแท็กซี่ไปรอที่ล็อบบี้ของคอนโดจนเห็นแฟนสาวตนเดินลงมาพร้อมกับพระเอกตอน 2:33 น.เขาเรียกชื่อแฟนสาวหมอม้าแล้วฝ่ายหญิงหันมาด้วยสีหน้าตกใจขณะที่พระเอกเห็นแต่ทำเฉยเดินหนีไปขึ้นรถฝ่ายชายตกใจและโมโหมากพิมพ์ขู่ไปว่าถ่ายรูปไว้แล้วทั้งที่ไม่ได้ถ่ายจริงเพื่อหวังให้แฟนสาวสารภาพวันรุ่งขึ้นแฟนสาวกลับมาสารภาพว่ามีความสัมพันธ์เกินเลยกับพระเอกจริงไม่ได้เป็นแค่เรื่องงานพระเอกเป็นคนเริ่มทักมาเองและเริ่มเล่าปัญหาเรื่องแฟนของตนเองนั่นก็คือนางเอกดังว่าทะเลาะกันบ่อยไม่มีความสุขพระเอก take care เป็นพิเศษโอนเงินเพิ่มจากค่าจ้าง 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อวันจนบางเดือนได้เป็นหลักแสน พระเอกเป็นคนชวนแฟนสาวทำงานไม่ใช่ผู้จัดการและบอกว่าห่างกับแฟนที่เป็นนางเอกแล้วเมื่อแฟนสาวสารภาพฝ่ายชายก็ให้อภัยและขอให้ไปบอกความจริงกับพระเอกว่าตนมีแฟนอยู่แล้วแต่เธอไม่กล้าเพราะกลัวเสียงานฝ่ายหญิงอ้างว่าพระเอกกับผู้จัดการไม่รู้ว่าเธอมีแฟนมาก่อนแต่ฝ่ายชายไม่เชื่ออดีตแฟนจึงตัดสินใจโทรหาผู้จัดการของพระเอกซึ่งได้รับคำตอบว่าไม่รู้มาก่อนและบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพระเอกแล้วให้ไปเคลียร์กันเอาเอง ผู้จัดการให้แฟนสาวหมอม้าออกจากงานเพราะมองว่าโกหกทำให้ฝ่ายชายที่เป็นแฟนรู้สึกว่าไม่มีใครรับผิดชอบเลยเขาผิดหวังที่พระเอกไม่เคยมาคุยไม่เคยขอโทษทั้งที่มีแฟนอยู่แล้วแต่ยังมาสร้างความเสียหายให้คนอื่นฝ่ายชายยืนยันว่ามีคลิปเสียงในรถที่จับได้ว่าทั้งคู่พูดถึงการมีอะไรกันจริงมีเนื้อหาชัดเจนไม่ได้เป็นแค่คำคุยเล่นเขายืนยันว่าไม่ได้จะทำลายชื่อเสียงใครแต่อยากให้พระเอกสารภาพกับแฟนที่เป็นนางเอกและยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำเขามองว่าพระเอกให้ฝั่งผู้หญิงและผู้จัดการออกหน้าทั้งหมดพอจบก็ลอยตัวตัดขาดกับฝ่ายหญิงทุกช่องทาง ฝ่ายหญิงถูกบล็อกทุก account จากพระเอกรวมถึงคนในสโมสรก็เลิกติดต่อแฟนสาวยอมรับว่าตัวเองพลาดเสียทั้งแฟนเสียทั้งงานและรู้สึกสำนึกผิดแล้วอดีตแฟนเจ็บที่สุดที่พระเอกไม่แม้แต่จะพูดกับเขาเลยสักคำไม่ขอโทษไม่มีแม้คำอธิบายทั้งที่ภาพลักษณ์ดูเป็นคนแมนมีจิตสาธารณะเขาฝากถึงพระเอกว่าการกระทำแบบนี้ไม่แมนเลยและมันไม่แฟร์กับใครเลยในเรื่องนี้ในขณะที่เพจอีเซียมซีซั่น2ค่ะได้ออกมาตอกย้ำดราม่ามากขึ้นไปอีกเมื่อได้ปล่อยคำสัมภาษณ์ของเพชรแฟนหนุ่มของหญิงสาวที่ตกเป็นบุคคลที่3โดยเจ้าตัวเผยว่าเหตุผลที่ต้องแชร์และส่งหลักฐานให้ณิชาเพราะหญิงสาวคนดังกล่าวบอกว่าโตโน่ชอบระบายว่าอยู่กับณิชาไม่มีความสุขต่อมาอ้างว่าโตโน่กับณิชาห่างกันแล้วและแสดงท่าทีชัดว่าชอบแฟนผมมีกล้องหน้ารถที่บันทึกบทสนทนาแนวลึกหลายเรื่องรวมถึงกินหมูจุ่มกันในรถเจ้าตัวเผยเจ็บจนหมดทางถอยในเมื่อผมพังโตโน่ก็ต้องพังด้วย
มันระหองระแหงแล้วนะมันคือเป็นเชิงแบบ เป็นเชิงสำเร็จรูปของผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องการได้ผู้หญิงนะพี่
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ระหองระแหงกับแฟนแล้วคอยบอกเรื่อยๆแล้วก็บอกชอบเริ่มต้นจากการบอกชอบก่อนนู่นนั่นนี่ แล้วก็มาคอยมาเล่าว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างเล่าแม้กระทั่งแบบว่า เขาไปงานต่างประเทศแล้วก็แบบต้องไปจ้างให้เพื่อไปออกงานคือมันกลายเป็นเรื่องที่แบบ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแท้แค่ไหนแต่แฟนผมเล่าให้ฟังว่าเอาเรื่องพวกนี้มาพูดให้เขาฟัง
อืม อืมก็คือเอาข้อมูลเอาเรื่องที่ตัวเองมีปัญหากับมาเล่าให้กับแฟนคุณ
แล้ว ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องในเชิงลึกนะครับ
อ่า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 
แล้วก็เหมือนไม่มีความสุขนู่นนี่แต่ว่า ก็คงจะตะล่อมอะไรต้องอย่างก็บอก
อืมอืมอืม
สุดท้ายคือมาบอกชอบแฟนผมมา take care มาดูแลใจใส่ที่มันดี
อืม
นู่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
แต่สุดท้ายก็อย่างว่าเลยเถิดไปตามเรื่องตามราว
อืม
ประมาณนั้นนะครับณตอนนั้นนะครับซึ่
อืมอืม
งอย่างที่ผมบอกผมไม่เชื่อพอผมไม่เชื่อแล้วเขาก็ไม่ยอมโทรใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วผมบอกว่าแล้วเรื่องของเราจะยังไงแฟนผมก็บอกว่า ตอนนี้ก็คงต้องแบบเดี๋ยวต้องคงต้องใช้เวลาคิดแหละเรื่องมันเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าเขาอยากทำงานต่อกันนั่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่ยอมละผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่า
เขาเหมือนไม่อยากจบความสัมพันธ์ระหว่างกัน
ถ้าเขา
ใช่ไหมคะอืม
ใช่ คือผมก็บอกผมก็ตัดขาดไปตั้งแต่ตอนนั้นแหละว่าถ้าเธอไม่บอกถ้าเธอไม่เคลียร์เรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรเราก็จบกันแค่นี้แหละ แล้วก็
อืม
เธอก็รับผลที่ตามมา ด้วยแล้วกัน
อืมอืม
ว่ามันจะยังไงคือมัน จะให้มันแบบว่าเขาก็ เธอชีวิตเขาพังเนี่ยผมว่าเธอชีวิตเขาพังเลยนะเว้ย
อืม
แล้วเธอให้เขาแบบเฉยๆแบบนี้คือเขาไม่ได้ใจดีค่ะหรอก
อืม
ผมก็บอกว่า เดี๋ยวรับผลที่ตามมากันให้ได้แล้วกันผมก็
อืม
จบคำพูดแล้วผมก็ออกจากห้องแล้วก็ ผมก็โทรไปหาเลย
อืม
คือพอยแรกผมต้องการรู้ความจริงเพิ่มเติมก็คือว่า
อืม
ไม่รู้จริงๆใช่ไหม ผมก็เลยโทรไปหาผู้จัดการอย่างที่ผมพิมพ์ไปแหละครับ
อืม
เขาก็บอกเขาไม่รู้ โน่นนั่นนี่แล้วก็แล้วแต่ไปผมก็ยังคิดว่าต่อให้เขาไม่รู้ว่าแฟนผมมีหรือไม่มีแฟนอะตัวเขาเองเขาก็มีแฟนของเขาอยู่
อืมอืม
ทำไม เตือนกันอะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางเพจดังก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาว่าจริงๆแล้วคุณเพชรก็ต้องโทษแฟนตัวเองด้วยนะแฟนคุณคันใจร่านมาเจอผู้ชายที่เคมีมันเข้ากันคุณก็ต้องโทษแฟนด้วยจากประเด็นนี้ค่ะข่าวเช้าเองถ้าลองย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนโตโน่เป็นข่าวฮือฮาเมื่อครั้งเข้าพิธีแช่น้ำว่านพิธีกรรมโบราณที่สืบทอดกันมานับพันปีพอต้องการศึกษาตัวละครเสือดำที่ตนรับบทในภาพยนตร์ขุนพันซีหลังจากที่มีข่าวออกไปก็สร้างความตกใจให้กับคนในวงการทำพิธีไม่น้อยเพราะหากแช่น้ำว่านแล้วมีข้อห้ามมากมายต้องถือศีลอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะศีลข้อ3หากผิดครูคนคนนั้นจะพบกับความหายนะรวมถึงการแช่น้ำว่านเองก็ไม่ได้เหมาะกับคนทุกอาชีพ เกี่ยวกับกรณีดังกล่าวค่ะทางสื่อข่าวสดได้เดินทางไปพูดคุยกับอาจารย์เปียนหัตถยานนท์ฆราวาสจอมอาคมแห่งสำนักตักศิลาเขาอ้อจังหวัดพัทลุงผู้สืบทอดวิชามาจนถึงปัจจุบันถึงกรณีเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นกับโตโน่เนื่องจากโตโน่เคยเข้าร่วมพิธีแช่ว่าน108กินเหนียวกินมันซึ่งต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตามความเชื่อ อาจารย์เปลี่ยนกล่าวว่าหากทำผิดศีลข้อ3กาเมสุมิจฉาจารความประพฤติผิดในกามทั้งหลายข้อนี้หากคนที่แช่น้ำว่านหรือเข้าพิธีกับทางสำนักสงฆ์วัดเขาอ้อแล้วทำผิดศีลข้อดังกล่าวอาจจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเข้ากับตัวหายนะกับบุคคลนั้นเนื่องจากศีลข้อ3เป็นการผิดลูกผิดเมียผู้อื่นนอกเหนือจากความรู้สึกของผู้กระทำแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องความเชื่อว่าเขาเองอาจจะทำแล้วติดขัดหรือชีวิตไม่ราบรื่นแต่ในเรื่องของสังคมหรือชีวิตปัจจุบันอย่าลืมว่ากระแสข่าวการผิดลูกผิดเมียนอกเหนือจากความเชื่อแล้วจะมีเรื่องของอารมณ์ผัวเขาอาจจะมากระทืบหรือใช้อาวุธปืนทำร้ายได้ผิดศีลข้อไหนไม่ร้ายแรงเท่ากับผิดเมียคนอื่นเป็นเรื่องที่น่าเกลียด นอกจากนี้ค่ะทางด้านเพจ Facebook แจ็คจิวกุมารทอง จิวจักรพงศ์การสมพศอดีตนักร้องดังแจ็คจิวกูรูกุมารทองและสะสมเครื่องรางของขลังสาย hardcore ก็ได้แชร์คำพูดของอาจารย์เปลี่ยนคารวะจอมอาคมเขาอ้อหลังออกมาเตือนคนแช่ว่านผิดศีลข้อ3ร้ายแรงที่สุดพร้อมเขียนแคปชั่นที่ว่าบางคนที่เขาสายนี้จริงๆเชื่อถือมากบางอย่างของที่มองไม่เห็นถ้าทำตามข้อห้ามไม่ได้ก็อย่าไปลิลองทางนี้ค่ะยังได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการแช่น้ำว่านจากประสบการณ์ที่ครูบาอาจารย์ได้เคยบอกเล่าไว้ว่า ข้อห้ามสำหรับการเล่นแร่แช่ว่าน บางสำนักถือและไม่ควรทำเช่น ห้ามผิดศีลห้าอย่างเคร่งครัด ยิ่งข้อ3ผิดลูกผิดเมียคนอื่น มีตัวอย่างให้เห็นแล้ว ห้ามใช้ปากเลียและอม ห้ามผู้หญิงคร่อมตน ห้ามนอนใต้คาน ห้ามกินอาหารบางอย่างที่สำนักห้าม บางฟักแฟงแตงน้ำเต้า ห้ามกินปลาไม่มีเกล็ดเช่นปลาดุกปลาไหล ห้ามนอนใต้บันไดบ้าน ห้ามด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ห้ามกินของสุกๆดิบๆ ห้ามเดินในเวลาโพเพใกล้มืด ห้ามเดินทาง ถ้าเดินทางก็ให้มืดไปเลย ข้อห้ามมีอีกเยอะแยะเป็นส่วนหนึ่งในการระวังตัวระวังตน ข้อห้ามจะมากน้อยของแต่ละสำนักนั้น จะกำหนดตามกำลังวิชาส่วนวิธีแก้ต้องเข้ากรรมถือศีลแช่ว่านอีกชนิดหนึ่งเพื่อล้างอาคมว่านเก่าโดยครูบาอาจารย์สำนักนั้นๆเป็นผู้ทำ ทำที่ไหนแช่ล้างอาคมที่นั่น ส่วนใหญ่จะไม่แก้กันเพราะทุกคนที่แช่จะรู้ข้อห้ามปฏิบัติตัวดีครับ ผมเชื่อศรัทธาเป็นพิธีที่ดีทางคงกระพันชาตรีเหมาะในบางอาชีพครับผมเคยลงเตือนคนที่กำลังจะลงของด้านมหาอุดครั้งเหนียวมีดีย่อมมีไม่ดีเชื่อว่าเหนียวแต่ไม่มีกินอุดทุกอย่างจริงหรือมีดีย่อมมีเสีย มหาอุดเป็นวิชาที่ใครได้เข้าพิธีหรือเรียนแล้วจะมีข้อห้ามมากมายให้ควรระวังในการดำเนินชีวิตทุกฝีก้าวทำแล้วช่วยในเรื่องยิงฟันแทงไม่เข้าแคล้วคลาดปลอดภัยโดนจิตโดนใจก่อนภัยมาถึงระวังตัวตลอดเวลา ในส่วนตัวที่เคยศึกษาสัมผัสศาสตร์ด้านนี้และอาจารย์ผมเคยบอกว่าไม่ทำพิธีนี้ให้มึงนะถ้ามึงจะค้าขายธุรกิจทำร้านค้าให้เรียนด้านเสน่ห์แทนถ้าอาชีพมึงไม่มีศัตรูใดๆมึงอย่าริอาจไปลงทำพิธีมหาอุดจิตใจมันจะแข็งกระด้างนิสัยเปลี่ยนมีความฮึกเหิมไม่เกรงกลัวใดๆและมันจะอุดทุกอย่างทั้งการเงินการทองชีวิตมึงจะเปลี่ยนข้อห้ามจะเยอะมาก การลงมหาอุดจะเหมาะกับตำรวจทหารข้าราชการนักการเมืองหรือแนวนักเลงมือปืนที่ต้องเสี่ยงชีวิตเสี่ยงภัยต่างๆจะเห็นได้ชัดกับตัวผู้ลงพิธีมีข้อดีย่อมมีข้อเสียข้อห้ามจะเยอะมากตั้งแต่การใช้ชีวิตการกินการนอนบางอย่างกินได้บางอย่างกินไม่ได้บางอย่างทำได้บางอย่างทำไม่ได้เช่นห้ามผิดลูกเมียหรือเจ้าชู้มันจะส่งผลเสียเรียกว่ากินตัวเน่าในหรือผิดคู่ข้อห้ามมีมากมายแล้วแต่สำนักนั้นเป็นผู้กำหนดตามวิชาอาคม อาจารย์ผมตอนมีชีวิตอยู่เคยบอกว่าคนลงพิธีแบบนี้จะไม่ค่อยมีเงินมีทองกะเขาอาจารย์กูก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองเช่นกันมีก็หมดเคร่งครัดมากจะไปปีกวิเวกอยู่ในป่าในดงห่างไกลผู้คนเหมือนกับกูนี่แหละเงินทองก็ไม่ค่อยมีมีสมถะเป็นแบบนี้จนแก่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแต่ไม่รวยเหลือมีแค่พอกินไปวันๆเพราะข้อห้ามด้วยและกลัวผิดครูต่างๆส่วนตัวผมครับใครถนัดแบบไหนทำแล้วดีก็ทำไปทำแล้วไม่ดีดำเนินชีวิตยุ่งยากไม่เป็นประโยชน์กับตนก็ไม่ต้องทำนี่แหละมนุษย์เข้าใจยากโลกยุคใหม่ความเชื่อใครความเชื่อมันเตือนเตือนตั้งสติไว้ก็ดีไม่ผิด ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะจะเห็นได้ว่าจิลล์ จักรพงศ์ได้โพสต์ข้อความโตโน่แช่ว่านพร้อมกับเขียนข้อความว่าโตโน่พิธีนอนแช่ว่านตามศาสตร์โบราณรู้ไหมแช่แล้วเขาห้ามมันเยอะพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าตามกระแสโตโน่คนไทยไม่เป็นอันสาดน้ำติดตามข่าวไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันละคราวนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะแล้วคุณผู้ชมเองเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมลองเข้ามาพูดคุยที่ใต้คลิปกันได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ